ศูนย์การ1669อบจสุพรรณสวัสดีครับ เป็นเหตุอะไรครับ อุบัติเหตุ รถชนกันนะครับ ที่จุดเกิดเหตุนะครับเป็นรถอะไรครับ มีผู้บาดเจ็บกี่รายครับ
เรียก BLS คันที่11จากศูนย์สั่งการเปลี่ยน
BLS ว2เปลี่ยน
จัดรถว25ตรวจสอบเหตุว40บริเวณหน้าวัดเสาธง ตำบลบางปะมาอำเภอบางปะมา เป็นจักรยานยนต์ว40ต้นไม้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายไม่รู้สึกตัว มีอาการแขนผิดรูป หมายเลขว13ผู้แจ้ง 062 550 4109 062 550 4109 เปลี่ยน
เหตุว40บริเวณหน้าวัดเสาธงตำบลบางปะมาอำเภอบางปะมา จักรยานยนต์ว40ต้นไม้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายไม่รู้สึกตัว มีอาการ แขนผิดรูปหมายเลขว13ผู้แจ้ง 062 550 4109 ใช่หรือไม่เปลี่ยน
ถูกต้องเปลี่ยนเวลาทางการ 15:12
ว2ว8ว25เวลานี้เปลี่ยน
ประเมินตัว G สภาพทั่วไป เป็นมอเตอร์ไซค์ล้มเอง เป็นชาย อายุประมาณ 35 ปี สภาพนอนหงาย ใส่เสื้อแดง กางเกงดำ
โอ้ย โอ้ย เจ็บโอ้ย ผมเป็นทีม EMT 11 จะเข้าทำการช่วยเหลือนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ โอ้ย
ประเมินความรู้สึกตัว AVPU คุณ
ครับ
เป็นตัว V เรียกแล้วลืมตาเองได้
เอ้ย
ตัว X บาดแผลขนาดใหญ่ ไม่มีพี่เจ็บตรงไหนไหมคะ
เจ็บแขนครับ
แขนด้านไหนคะ
แขนซ้ายครับขยับไม่ได้
แขนซ้ายพี่ ล็อกให้หน่อยค่ะ
มัน
ประเมิน ทางเดินหายใจ
ตัวเอดูหายใจอ่ะ
พูดตอบได้
ถามชื่อถามอะไรตอบได้ก็โอเค
พี่จำได้ไหมัคะก่อนหน้านี้พี่ทำอะไรมา
คร บ ขับมอเตอร์ไซค์มาครับ
ตัวบี
ลื่นล้ม
ตัวบี บีการหายใจ
ตัวบีการหายใจนับ3 น 10 วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หายใจปกติ19 ครั้ง กดแท็บ 4กดแท็บดูสีผิวความชื้นสีผิวความชื้นปกติ นิ้วเล็บปกติ พี่ยกแขนให้หนูดูหน่อยค่ะ ยกแขนให้หนูดูหน่อยค่ะ ยกได้นะคะยกขาละคะพี่ยกขาให้หนูดูหน่อยค่ะ
ได้ครับ
ประเมินระบบประสาทด้านนี้นะคะ
ได้ครับ
คิว2มิลยกแขนขาได้ปกติ
จำได้ไหม จำเหตุการณ์ได้ไหม
จำเหตุการณ์ได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้พี่ทำอะไรมา
ขับมอเตอร์ไซค์มาครับลื่นครับ
ชื่ออะไร
ล้มไปกระแทกต้นไม้ครับ
แล้วพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อวรพจน์ครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่เนี่ยครับไฟขวางเนี่ยครับ
แล้วพี่มีเบอร์โทรติดต่อญาติไหมคะ
มีครับ
มีใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะทำการแพ็คขึ้นบอร์ดนำเสนอ
เดี๋ยวจะทำการแพ็คที่ขึ้นบอร์ดนะคะใส่ค่ะ บอร์ดต้องเข้าทางโน้นแบบ นู่นดิเข้าทางโน้นทางนี้ทางโน้นใส่จุด เหยียบนิดนะ เหยียบนิดนะ
อะไรไม่ตรง
ไม่ตรงดึงมาหน่อย
ทำไมหน้าตรงเปล่า
ขยับแขนจับแขนขยับแขนเข้ามา
โอเคครับคอล่าตรงครับ
จะทำการ decap นะครับ decap หัว no decap ครับ decap หน้า no decap ครับ LA ผ่านครับ no decap กระดูกคอ no decap ครับ หลอดลม no decap ครับ หน้าอก no decap ครับกดท้องกด1กด2กด3กด4 no decap ครับสะโพก no decap ครับ แขนซ้ายแขนซ้ายผิดรูปดาวเรียบร้อยครับแขนขวา ทำการเช็ค capillary refill ครับ ปกติครับ ความรู้สึกปกติครับแขนขวา no decap ครับจับชีพจร ปกติครับเช็ค capillary refill ปกติครับ ขาซ้าย no decap ครับ วัดชีพจรที่เท้าครับ ปกติครับ capillary refill ที่เท้าครับ ปกติครับ ความรู้สึกที่เท้าปกติครับ ขาขวา no decap ครับ จับชีพจร ปกติครับ capillary refill ที่เท้า2 วิปกติครับ ทำการเช็คความรู้สึก
ไหนเพิ่มเติมไหมคะ
ปกติครับ
ไม่มีครับ มีแต่แขนอย่างเดียวครับยกไม่ขึ้น
อ๋อค่ะเดี๋ยว จะขอวัดสัญญาณชีพหน่อยนะคะ
ได้ครับ
อยู่นิ่งๆนะคะ